สวัสดีคุณผู้ชมนะผมวันนี้เรามาอยู่กันกับ One Piece Fighting Path Fighting Plan หรือ Fighting Path เนี่ยนะ ก็วันนี้เป็นการเปิดตัวละครตัวใหม่นะฮะก็คืออุนตินะอุนตินะครับผมก็คือเป็นหนึ่งใน5ดาราของ กลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรไคโดนะครับผม อย่างที่บอกไปฮะ login ครบ 14 วันก็จะได้รางวัลตามที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะครับผม ต้องบอกว่าเธอเป็นคู่จิ้นกับลูฟี่นะในศึกโอนิงาชิมะนะครับผม นะฮะ โอเคก็ วันนี้มาวันแรกนะฮะก็อย่างที่รู้กันแหละว่าเข้าสู่ บทภาควาโนะแล้วนะครับผมก็ รอการปลดล็อกเนื้อเรื่องว่าจะมาเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับผมเพราะว่า ตอนนี้ก็ พูดถึงเนื้อเรื่องก็ถือว่าเข้มข้นแล้วนะสำหรับ One Piece นะครับผมเพราะว่า ผมไม่รู้คุณผู้ชมดูกันยังอะแต่ว่าผมไปดูสรุปแบบด่วนมาเขาบอกว่า มีการเปลี่ยนแปลง5ผู้เฒ่านะครับผมก็คือมีการเปลี่ยนแปลง5ผู้เฒ่าก็คือมีการยกย้ายตำแหน่งนะฮะ ผมพูดแค่นี้ก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไว้ไปรอลุ้นดูตัวเต็มดีกว่าว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันบ้างนะฮะเพราะว่า ฝั่งของด็อกเตอร์เวก้าพังก็มีการเฉลยแบบในๆมาแล้วว่า ทางตัวเขาก็ยังถือว่ายังไม่ตาย ถือว่ายังไม่ตายแบบยังไงยังไม่ตายแบบยืนยันนะครับผม
ぜえな。
โอเค
ぜえな。
โหนกใหญ่แท้นะ คือต้องรู้ว่าตัวเธอเนี่ยเป็นสายสีเหลืองนะครับผมแล้วก็ เป็น เป็น <coughs> ตัวละเป็นสายโซออนสายไดโนเสาร์อะแต่ผมไม่รู้มันเรียกว่าพันธุ์อะไรนะ แต่ว่าเธอเนี่ยจะชอบใช้ปั้นเน่งหรือโหนกของเธอเนี่ยนะครับผมหน้าผากของเธอเนี่ย ในการโขกศัตรูนะครับผมคนที่โดนไปแล้วบ้างก็คือจะมีลูฟี่มีอุซปนะครับผมแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่านามินี่โดนทักถากหรือเปล่านะ ฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวเธอมี skill อะไรโหดๆบ้างนะฮะ อุนติ เรียกมันเรียกว่าอุนติป่ะ มันเขียนว่าอุนตินั่นแหละนะครับผม ถ้ามันเรียกเพี้ยนๆหน่อยก็จะเป็นอุนจินะฮะ โอเคมาดูซิ ตัวเธอจะใช้ลูกตุ้มทองนะฮะ สายทุบนะครับผม คือเธอเป็นสายโคกสายตอกอะนะครับผม โอเค
ぜえな。
แล้วไงอ่ะ ให้กูทำอะไรเนี่ย อืม อะไรเนี่ย กูก็กดแล้วไงแล้วไงอ่ะ นี่มึงสอนกูกดคอมโบจริงเปล่าวะเนี่ย อืม อืม มันคือมันทุบสะใจครับคุณผู้ชมแต่ว่าผมไม่เข้าใจว่า มึงจะให้กูทำอะไรอ่ะ อืม อืมอืมอืม เอองงเว้ย นี่ไง อ๋อต้องกลายเป็นร่างไฮบริดก่อนเลย โอ้ยแม่คุณกูจะรู้ไหมว่ามึงจะเป็นอันไอ โอ้แม่งใช้ยากเหมือนกันนะคุณผู้ชมเฮ้ย คุณ <coughs> ผู้ชมเพราะว่า ถ้าเธออะ คือต้องเข้าใจว่าตัวละครใหม่ๆในวันพีซอะ ยิ่งเป็นพวกภาควาโนะหรือพวกอะไรที่มีพลังสายพิเศษที่แบบว่าเราไม่รู้ว่าพลังของเธอมีอะไรกันบ้างเนี่ยแม่งแบบ งงงงวยงวยยังไงก็ไม่รู้นะฮะ เพราะ skill บาง skill แม่งก็ต้องแบบรอให้มันเป็นร่างไฮบริดอะ ยังไงสายต่อสายตอก สายโคกนะครับผม นี่มาละ นี่ไงจอมโคก โอเค พอยัง มากูรอเวลานี้มานานแล้ว คือต้องบอกว่าเราสามารถกดโจมตีธรรมดาโดยการกดค้างก็ได้คุณผู้ชม เราสามารถกดค้างได้เลยนะเพราะว่าผมแกล้งกดโจมตีธรรมดาค้างอ่ะแม่งมันจะเอาลูกตุ้มทองอ่ะทุบทุบทุบอยู่นั่นอ่ะจนทุบจนกว่าเราจะพอใจอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู PVP กันว่าเจอใครนะครับ ผมว่าเจอนามิแน่เลยวะ ดูที่ใช่ป่ะ เอ้ยเราเจอลูฟี่ธรรมดาอย่างนี้ก็หวานแมวไปเลย โอ้ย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  โอ้ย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  คู่จิ้นเหรอโอ้ยไอสัตว์ ดู คุณผู้ชม นี่ผมกดค้างเลยนะผมไม่ได้กดย้ำๆนะ มันสามารถกดแบบค้างๆได้เลยนะฮะ มึงต้องเจอสายตอก ไอ้เฮียนี่มันก็ชอบเรียกคน อ๋อไอ้เฮียไปตอกทุกทีเป็นไฮนี่จะกลายร่างเป็น hyper mode แล้ว เฮ้ยเลลี่มาช่วยเว้ย เอ้ยเฮียเหลือ20 วิชิบหายจะทันบอกว่า ไอ้เฮียแล้วมันเสือกติดกระพริบไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เฮียมันติดกระพริบคุณผู้ชม ไอ้เฮียมึงไม่ติดกระพริบมึงโดนกูไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทัน แม่งไม่ทันแล้ว แม่งไม่ทันไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไม่ทันไอ้สัตว์แม่งติดกระพริบ โอเคเอาใหม่ โอเคเอาใหม่นะฮะ แม่งไอ้เหี้ยกูไม่เอาไว้มึงละ โอ้ไว้เอาอะไรเลยนะ แม่งเอ้ย เอ้ย แกตอลลิงเหี้ยอะไรเรา แม่งเอ้ยเสือกติดกับพริบอีกแล้ว เจอมึงจะมาขัดคอมโบกูเหรอ ไอ้เหี้ยเอ้ย ขัดคอมโบ เฮ้ย โอ้ยมึงชอบขัด combo กูไอ้สัตว์เอ้ย แม่งดูแม่งตัวส้นตีน แล้วมึงต้องเอาตัวระดับนี้มาสู้ แล้วมึงเอาตัวลูฟี่ตัวแรกๆมาสู้นี่แม่งโคตรน่าเกลียด มึงเอาลูฟี่2 ปีทำสคริปต์มาสู้กูยังดีสักกว่าเลย แม่ง ไอ้เหี้ยติดกระพริบอีกแล้วมันนอนแล้วไอ้เหี้ยพูดแล้วโมโห โอเค แม่ง PVP นี่มันเป็นอะไรที่แม่งแบบกวนประสาทคุณผู้ชมที่มันแบบว่า พอเราต่อ combo ได้ปุ๊บปุ๊บแม่งจะมีตัวที่แบบมาเป็นผู้ช่วยขัด combo เรา
ぜえな。
นะฮะ โอเค
うっせえな。
ผมชอบรูปนี้ว่ะ มั่นใจในหน้าผากตัวเองจริงๆนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดู โหมดไอ้นั่นกันโหมด ARA โหมดอะไรวะ AI บังคับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ สิมีอันไหนสายสีเหลืองมั่งวะ สีเหลืองไม่มีเลยเหรอสีเหลือง yellow ไอ้สัส อันนี้มั้ง อันนี้ได้ป่าวะ โอเค นี่ฮะอุนติไปเลยดูดิ ว่าตัวเธอคนเดียวในเวอร์ชั่นที่มารินไอที่สงครามมารินฟอร์ดจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่เป็นไง5 ดาราบุกกองทัพเรือ
指図すんな。
นี่เจอโอคิยิครับ
あらら、とうとうここまで。
โอ้โห ง่ายๆเลย มีหายแล้ว
いい気分でありんす。
โอเคก็คงจะประมาณนี้แล้วกันฮะสำหรับ อุนตินะครับผม1ใน5ดาราของ กลุ่มร้อยอสูรไคโดนะครับผมก็ถือว่า ใครที่ชอบสายไวฟุผู้หญิงแบบโหดๆก็มาทำการสุ่มลองกันได้นะเพราะว่า คือ skill มันไม่ได้กดยากหรอกคุณผู้ชมแต่ว่ามันมีความซับซ้อนในการกดนะเพราะว่าเธอมันมีพลังพิเศษสายโซออนนะครับผมมันเลยทำให้ดูแบบ ซับซ้อนไปหมดนะฮะ โอเค ก็คงจะประมาณนี้กันสำหรับการนำเสนอตัวละครกาชาสุ่มใหม่นะครับผมของ One Piece Fighting Path นะครับผมก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะฮะ หวังว่าจะชอบและสนุกกัน ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้มาเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอตัวลาไปก่อนฮะ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ